สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องเพื่อนไม่รัก เป็นงานเขียนของต้นอ้อ ก่อนที่จะไปฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะแล้วท่านจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องเพื่อนไม่รัก ตอนที่สิบหก ม่านหมอกนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครบสองอาทิตย์พอดีตอนนี้อาการของฉันดีขึ้นมากแล้ว และคุณหมอก็ให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ส่วนความรู้สึกทางด้านจิตใจของฉัน มันก็ดีขึ้นมากไม่ต่างกัน ฉันพยายามปล่อยวางและหันกลับมารักคนที่รักฉัน และฉันก็รักตัวเองมากขึ้น ฉันจะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกของฉัน ฉันจะไม่ทำให้เขารู้สึกขาด ฉันจะเติมทุกส่วนของเขาให้เต็ม ฉันจะเป็นทั้งพ่อและแม่และจะกอดเขาด้วยความรักที่ฉันมีทั้งหมด ฉันมั่นใจว่าฉันสามารถทำได้แน่นอน ส่วนผู้ชายอย่างปันจัน ฉันจะไม่ให้เขาเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตของฉันอีก เขาจะเป็นแค่เพียงอดีต อดีตที่แสนเลวร้ายสำหรับฉันเท่านั้น ที่ฉันเลือกแบบนี้ ฉันคิดว่ามันคงจะดีกว่า การใช้ชีวิตคู่ของฉันกับเขาที่ผ่านมามันมีแต่ความเจ็บปวด เพราะรักของเราไม่เท่ากันถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตาม ที่ฉันกับเขาได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่อย่าลืมสิว่าฉันเจ็บเพราะเขามาตั้งแต่สมัยที่ฉันเรียนมหาวิทยาลัยช่วงแรกๆ คงเป็นเพราะความโง่ของฉันเองนั่นแหละ ที่ฉันไปหลงรักผู้ชายที่ไม่เคยรักฉันเลย เหมือนช่วงที่ฉันกับเขานอนด้วยกัน ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ของฉันไม่ทราบเรื่อง แล้วบังคับให้ปั้นจันรับผิดชอบ ปั้นจันเขาก็คงไม่มารับผิดชอบฉันแบบนี้ เขาไม่ได้มีพื้นฐานความรักที่มั่นคงกับฉัน แต่เขามีพื้นฐานความรักที่มั่นคงต่อริสา ก็ยังว่าละ เขาทั้งสองรักกันมาตั้งหลายปี รักกันมาตั้งแต่เรียน จนกระทั่งเรียนจบ จะมาห่างกันก็ตอนที่ริสาทิ้งเขาไปหาคนอื่น พอริสาไม่มีที่ไป ก็กลับมาหาปั้นจัน คนเคยรักกัน มันคงจะยากที่จะหักห้ามใจละมั้งส่วนฉันมันก็แค่คนหน้าโง่ที่เขาไม่รัก เขาอาจจะแค่เล่นละครไปงั้นๆแหละ กับหลายสิ่งที่ผ่านมา จากกันแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันคงต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไป เพราะมันดีที่สุดแล้ว ดีสำหรับทุกคน และดีกับตัวฉันเองด้วย ปั้นจันเขาก็พยายามมาหาฉันทุกวัน แต่ลูกน้องของพ่อโจฮานกับพ่อของฉันกันเอาไว้ตลอด ดีแล้วล่ะที่เป็นแบบนี้ฉันอยากจะอยู่เงียบๆ ไม่อยากวุ่นวาย หรือมีเรื่องอะไรให้หนักหัวอีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา มันก็แค่ฝันร้าย พอฉันตื่นขึ้นมาจากฝัน ฉันจะไม่เจ็บปวดถึงแม้ว่าฝันร้ายนี้มันจะนานไปสักหน่อยก็ตามแต่สักวันฉันจะตื่นจากฝันแล้วกลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเดิมพร้อมหรือยังลูกพ่อของฉันเอ่ยถามขณะที่ฉันเก็บของใส่กระเป๋าตั้งแต่ฉันได้รับบาดเจ็บและมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ทำให้หลายๆคนลำบากไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของแม่น้ำชาหรือครอบครัวของฉันเองทุกคนต้องมาลำบากกับเรื่องของฉันทั้งนั้นเลยพร้อมสิคะฉันเอ่ยพร้อมกับยิ้มฝืดๆให้กับพ่อฉันอยากเข้มแข็งให้มากกว่านี้เพื่อให้พวกท่านสบายใจถึงแม้ว่าภายในใจของฉันมันจะร้องไห้อย่างเจ็บปวดก็ตามถ้าพร้อมเราก็รีบไปกันเถอะป่านนี้ลูกบ้านของลุงเคนบ่นกันแล้วล่ะลุงผู้ใหญ่พูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆแกช่างเป็นคนดีเสียเหลือเกินพ่อของฉันไปลากพาแกมาแกก็ยอมมาแต่โดยดี แม้ไอ้เคนแกเนี่ยแกก็ได้กินได้อยู่แต่ของดีๆมีของไปฝากลูกฝากเมียไม่ดีอีกเหรอจะพูดจาอะไรให้เกียรติตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านของฉันด้วยนะไอ้สุนทรลุงผู้ใหญ่พูดพลางแล้วก็หัวเราะออกมาพ่อของฉันกับลุงผู้ใหญ่เขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องตั้งแต่สมัยเรียนป สี่ด้วยกันมาส่วนครอบครัวลุงผู้ใหญ่ท่านมีตังเลยได้เรียนต่อส่วนพ่อของฉันเรียนจบแค่ป สี่จากนั้นก็เรียนต่อปริญญาคันไทยถึงแม้ว่าเมื่อก่อนฐานะจะค่อนข้างแตกต่างกันแต่ลุงผู้ใหญ่ก็ไม่เคยลืมเพื่อนเก่าทั้งสองท่านก็เลยค่อนข้างที่จะสนิทสนมกันเป็นพิเศษคุณพายุยังไม่มาเลยน้ำค้างเดินไปเปิดประตูห้องพร้อมกับชะเง้อคอมองยายเด็กแก่แดดเนี่ยมันจริงๆเลยเดี๋ยวเขาก็มาว่าแต่น้ำค้างจะติดคุณพายุมากเกินไปแล้วนะพี่ละสงสารคุณพายุจริงๆที่มีเด็กแก่แดดคอยวุ่นวายให้ปวดหัวเนี่ยแก่แดดอะไรกันคะน้ำค้างชอบคุณพายุตรงๆชัดๆพอใจไหมคะเขาเรียกว่าแก่แดดจ้าเพิ่งจะเกิดเมื่อวานริอยากจะมีความรักก็อยากจะลองดูว่าจะสมหวังไหม น้ำค้างหัวเราะคิกคักอย่างชอบใจผ่านไปสักพักคุณพายุก็เดินเข้ามาเสร็จกันหรือยังครับพอดีวันนี้รถติดมากคุณพายุเอ่ยถามเมื่อเดินมาถึงห้องพร้อมกับคุณอินทัศน์คุณน้ำชาล่ะคะแม่ของฉันเอ่ยถามออกมาแล้วครับแต่วันนี้รถติดมากอีกสักพักก็คงจะมาถึงแม่น้ำชากับขนมชั้นอยากไปเที่ยวที่โคราชมากเลยนะครับถ้าตอนนั้นไม่เกิดเรื่องขึ้นเสียก่อนพวกท่านก็คงจะได้เที่ยวกันแล้วงั้นก็ไปเที่ยวด้วยกันวันนี้ล่ะค่ะที่โน่นมีห้องพักพร้อมเรียบร้อยแล้วพ่อสุนทรทำบ้านพักเอาไว้ให้หลายหลังเลยล่ะมีทั้งแบบบ้านหลังใหญ่แล้วก็มีบ้านหลังเล็กถ้าคนไหนไม่ชอบความวุ่นวายก็ไปอยู่บ้านหลังเล็กๆที่ปลายนาสบายๆเลยดีจังเลยครับผมอยากเห็นแล้วสิคุณอินทัศน์เอ่ยขึ้นงั้นก็ไปกันเถอะพ่อแม่ของฉันเก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกมา ส่วนน้ำค้างน้องสาวของฉันก็เดินไปจับมือคุณพายุแล้วเดินไปพร้อมกันพร้อมกับจ้องหน้าเขาไม่วางตาเลยทีเดียวเด็กคนนี้ร้ายจริงๆเลยนะลืมเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นที่นี่แล้วต่อไปนี้หมอกก็กลับไปอยู่บ้านเรานะหมอกอยากทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจหมอกเลยนะค่ะส่วนที่ของป้าแมวที่แกประกาศขายคราวก่อนพ่อก็ซื้อเอาไว้แล้วนะไม่ได้ซื้อไว้ให้ใครหรอกก็ซื้อเอาไว้ให้หมอกกับน้ำค้างนั่นแหละหมอกจะเอาไปทำโฮมสเตย์หรือหมอกจะเอาไปทำรีสอร์ทก็แล้วแต่หมอกหรือว่าจะทำร้านกาแฟให้คนมานั่งชิลๆพ่อก็ว่าเหมาะอยู่นะค่ะพ่อกลับไปบ้านหมอกจะเปิดร้านกาแฟทำโฮมสเตย์ให้คนเข้ามาเที่ยวพักผ่อนดีเหมือนกันอยู่บ้านเราจะได้มีรายได้ด้วยหมอกจะได้ไม่ต้องดิ้นรนมาอยู่ที่เมืองกรุงนี้อีกแล้วปล่อยให้ความรู้สึกแย่ๆหรือเรื่องราวเลวร้ายมันฝังกลบอยู่ที่นี่แล้วกันค่ะพ่อฉันยิ้มให้กับพ่อพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าปอดแรงๆเพื่อเรียกกำลังใจของตัวเองฉันจะกลับไปอยู่ที่บ้านจะลืมเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นที่นี่ฉันจะเลี้ยงดูลูกของฉันให้เติบโตเป็นคนดีให้เขาหนักแน่นและมั่นคงอย่าโลเลเหมือนกับผู้ชายบางคนที่ทำให้แม่ของเขาต้องเจ็บปวดฉันกับครอบครัวเดินมาจนถึงลานจอดรถของโรงพยาบาลรถของแม่น้ำชาก็ขับเข้ามาจอดพอดีข้าวของเต็มรถเลยนะคะก็ข้าวของที่เคยเตรียมเอาไว้คราก่อนนั่นแหละค่ะแสดงว่าไม่ได้เอาลงจากรถเลยเพราะทุกคนต่างก็ตั้งใจไปเที่ยวที่บ้านของฉันรถติดชะมัดแม่ละเบื่อกรุงเทพแม่น้ำชาบ่นอุบพร้อมกับทำหน้าเบื่อหน่ายไปกันเถอะครับที่จริงนั่งเครื่องไปก็ได้แต่เอารถไปดีกว่าซึมซับบรรยากาศข้างทางไปด้วยคุณโจฮานไม่ไปด้วยกันหรอคะแม่ของฉันเอ่ยถามเฮียติดงานนะคะบ้างานรายนั้นงานที่บริษัทค่อนข้างเยอะมากช่วงนี้ให้ปั้นสิบกับอินทิราทำคงไม่ได้ดูแลลูกเต้ากันพอดีแค่นี้ก็หัวหมุนจะแย่อยู่แล้วค่ะส่วนชากับขนมฉันหัวไม่ดีทางธุรกิจคงได้แต่อาศัยใบบุญของสามีกับลูกชายและลูกสะใภ้เท่านั้นแหละค่ะไปกันเถอะครับนั่งรถไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงแล้วตอนเย็นเดี๋ยวจะทำไก่อบฟางกับไก่ใต้น้ำให้ทุกคนกินพ่อของฉันพูดขึ้นผู้ใหญ่เคนกับพ่อสุนทรไปรถของคุณพายุนะส่วนผู้หญิงมานั่งคันนี้หมอกมานั่งข้างๆแม่ลูกส่วนแม่พองกับน้ำค้างไปนั่งใกล้ๆนารีน้ำค้างขอไปรถคุณพายุได้ไหมคะได้สิครับคุณพายุตอบน้องสาวแก่แดดของฉันยิ้มหน้าบานเลยทีเดียวแล้วน้าคมสันล่ะคะน้าคมสันอาการดีขึ้นบ้างหรือยัง ดีขึ้นมากแล้วละจ้ะ กลับบ้านก่อนหมอกแล้วล่ะ แต่แม่ให้นอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละ มีคนดูแลเยอะแยะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันขึ้นรถ พอทุกคนพร้อม รถก็เคลื่อนออกจากโรงพยาบาล ฉันผินหน้าไปมองข้างทาง ฉันเห็นรถของป้านจันขับสวนเข้ามาในโรงพยาบาล ในขณะที่รถของแม่น้ำชาแล่นออกไป แค่เห็นรถของเขา ฉันก็รู้สึกใจสั่นๆแล้ว แต่ฉันจะอ่อนแอไม่ได้ ฉันต้องสู้ แล้วทุกอย่างจะดีเอง ฉันเงยหน้าขึ้นเพื่อไล่น้ำตา พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าปอดตนเอง ปั้นจันลงจากรถ พร้อมกับหยิบของกินออกมา ผมตั้งใจซื้อของมาฝาก ม่านหมอกกับลูก ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถเข้าถึงตัวเธอได้ เพราะถูกกีดกันจากทุกคน แต่ผมจะไม่ละความพยายาม ผมจะพยายามทำทุกสิ่งอย่างเพื่อไถ่โทษในสิ่งที่ผมได้กระทำต่อเธอไป ผมเดินไปที่ลิฟต์แล้วกดขึ้นไปชั้นที่ต้องการ พอไปถึงผมเดินตรงไปยังห้องของม่านหมอกทันที ผมรู้สึกดีใจมากๆ ที่วันนี้หน้าห้องของเธอไม่มีคนเฝ้าเหมือนทุกๆวัน ผมจะได้คุยกับหมอกบ้าง ผมฉีกยิ้มแล้วรีบเปิดประตูเข้าไปด้วยหัวใจที่ลิงโลด แต่สิ่งที่ปรากฏภายในห้องก็คือ ความว่างเปล่า ไร้เงาของผู้หญิงที่เคยนอนอยู่บนเตียง หัวใจของผมกระตุกวาบมือไม้สั่นขึ้นมาทันที เสียงกุกกักดังอยู่ในห้องน้ำ ผมรีบเข้าไปหาในห้องน้ำ แต่เจอแม่บ้านของโรงพยาบาลกำลังทำความสะอาดอยู่ มีอะไรหรือเปล่าคะ คนไข้ห้องนี้ไปไหนหรือครับ คุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วนะคะ ขอบคุณมากครับ ผมรีบวิ่งออกมาจากห้องทันที แล้วไปที่ลิฟต์อย่างเร่งรีบ ผมต้องทันสิ ผมต้องได้คุยกับเธอ ผมออกจากลิฟต์ก็รีบบึ่งไปที่รถ ก่อนจะรีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ผมเห็นรถของแม่ขับออกไป แต่ผมไม่ได้ใส่ใจเท่าไรนัก ผมแค่คิดว่าท่านน่าจะมาเยี่ยมแล้วก็กลับ แต่ไม่คิดเลยว่าหมอกจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว และเมื่อวานหมอก็ไม่ได้บอกหรือชี้แจงอะไรผมเลย ว่าหมอกจะออกจากโรงพยาบาลในวันนี้ เพราะความเร่งรีบทำให้รถของผมพุ่งไปชนกับรถที่กำลังสวนมา ทำเอารถของผมเสียหลักตกลงข้างทาง ในขณะที่คู่กรณีรถพังยับเยิน ผมตะเกียกตะกายออกมาจากรถ แล้วรีบไปโบกรถแท็กซี่ คิดว่าชนแล้วจะหนีไปง่ายๆหรอ ไม่มีทางหรอก ชายคู่กรณีของผมเข้ามาล็อกตัวของผม พร้อมกับเหวี่ยงผมลงกับพื้น นี่มันวันซวยอะไรของผมเนี่ย จะตามเมีย รถก็ดันมาชน แถมยังมาถูกจับทุ่มอีกต่างหาก ให้ตายเถอะ ผมจะไปตามเมียของผมก่อน เดี๋ยวผมมาเคลียร์ทีหลังนะครับ คำพูดแค่ลมปาก ใครจะไปเชื่อ คู่กรณีของผมเอ่ย แล้วโทรเรียกตำรวจ ทั้งประกัน ทั้งรถพยาบาล เฮ้อ ผมละโคตรเซ็งจริงๆ ผ่านไปอีกหกชั่วโมง รถหรูของแม่น้ำชาและรถของพายุก็ขับมาถึงที่หมาย นารีลงจากรถพร้อมกับบิดขี้เกียจไปมา สายตาของเธอกวาดมองไปรอบๆอย่างตื่นเต้น ว้าว สวยจังเลย พี่ขนมชั้นเอ่ย ในขณะที่กวาดสายตามองไปรอบๆไม่ต่างกัน สวยกว่าเดิมมาก เดี๋ยวให้ลูกน้องขนของไปไว้ก่อนดีกว่า แม่น้ำชาเอ่ยขึ้น พี่อินทัศน์มาช่วยเอาของขนมชั้นลงจากรถหน่อยค่ะ ครับผม ทุกคนต่างกุลีกุจอเอาของลงจากรถ ม่านหมอกเองก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะพ่อของเธอทำบ้านไว้หลายหลังเลยทีเดียว และมันก็สวย สวยมากๆ ขนมชั้นจองบ้านปลายนานะคะ เพราะว่าขนมชั้นอยากจะสวีทกับพี่อินทัศน์ค่ะ ถามพี่อินทัศน์เขาหรือยังว่าเขายอมหรือเปล่า แม่น้ำชาเอ่ยขึ้น แม้ไม่ยอมขนมชั้นแล้วจะยอมใครที่ไหนล่ะคะ ขนมชั้นพูดพร้อมกับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ม่านหมอกมองท่าทางของขนมชั้นแล้วยิ้มออกมา ถึงแม้ว่าชีวิตคู่ของเธอจะไม่ได้สมหวังเหมือนคู่อื่นๆ แต่เธอก็ยินดีไม่น้อยที่ได้เห็นคนอื่นๆ สมหวังและมีความสุข ปั้นจันนั่งอยู่ที่สถานีตำรวจอย่างหงุดหงิด ผมควรหงุดหงิดอยู่แล้ว เพราะเกิดเรื่องเฮงซวยขึ้น มันทำให้ผมขับรถตามรถของแม่ผมไม่ทัน มันทำให้ผมพลาดที่จะได้คุยกับม่านหมอก มันขับรถมาไม่มองทางเลยครับคุณตำรวจ ผมขับมาทางตรงแท้ๆ ส่วนมันทะเลอะทะล่าออกมาไม่แหกตาดูรถเลย คู่กรณีของผมพูดกับตำรวจ มันใส่ผมยับเลยครับตอนนี้ ผมไม่สนใจหรอก ปล่อยให้มันพูดไป คุณปั้นจัน คุณมีอะไรจะแย้งหรือเปล่า ไม่มีครับ ผมพูดออกมา ผมไม่ตื่นเต้นหรอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมกำลังเครียด เครียดเรื่องม่านหมอกมากกว่า ผมมืดแปดด้าน ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี เพิ่งจะเข้าใจคำว่าคนไม่มีค่า ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเป็นอยู่เลยครับ และมันคงจะเป็นอยู่แบบนี้อีกนาน งั้นก็ให้ประกันทั้งสองฝ่ายตกลงกันนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อ ถ้าตกลงกันได้ ก็ขอให้จบลงด้วยดี ถ้าตกลงไม่ได้ เดี๋ยวทางเราจะเป็นคนที่เข้าไปช่วยอีกแรงนะครับ คุณตำรวจเอ่ย ไอ้ผมยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมร้อนใจ และผมอยากไปหาเมียของผมเต็มที แบบนั้นก็ได้ครับ ยังไงก็ให้ประกันของผมเคลียร์ ส่วนผมจะรีบไปตามเมียก่อน ผมไม่ยอมหรอกครับ ให้มันหนีไปแบบนี้ทำได้ยังไง รถของคุณปั้นจันประกันชั้นหนึ่งนะครับ คุณอมร และนี่คือคุณปั้นจันทายาทคุณโจฮาน บริษัท เจ เจ Group คุณคิดว่าคนรวยระดับนี้จะหนีไปเพราะไม่จ่ายหรือไม่รับผิดชอบเรื่องแค่นี้หรอครับ คุณคิดผิดแล้ว คุณตำรวจบอกกับคู่กรณีของผม ผมลุกขึ้นจากเก้าอี้ พร้อมกับยืดตัวตรง แล้วจ้องมองคู่กรณี ถึงแม้ว่าผมจะเป็นทายาทที่ถูกเฉดหัวออกมาจากบ้านแล้วก็ตาม แต่ในสายตาของคนอื่น ผมก็ยังเป็นทายาทของพ่ออยู่ดี นี่ครับ เงินค่าทำขวัญ ผมเปิดกระเป๋าตังค์แล้วหยิบธนบัตรออกมาจำนวนหนึ่ง วางไว้บนโต๊ะให้กับคู่กรณี ขอบคุณครับ คุณปั้นจันจะไปทำธุระที่ไหนก็เชิญเลยครับ ผมจะไม่เหนี่ยวรั้ง ไม่กักขัง ไม่อะไรกับคุณแล้ว คู่กรณีของผมเอ่ย ผมยกยิ้มมุมปากเบาๆ เมื่อได้เห็นอากัปกิริยาของคู่กรณีที่เปลี่ยนไป ที่จริงผมไม่ได้มีเงินอะไรมากมายหรอกครับ เงินที่เหลืออยู่ คือเงินที่ริสาไปเบิกให้ผม ตอนที่ผมจะไปซื้อรถแค่นั้นล่ะ แต่ถ้าไม่จ่าย เรื่องมันก็ไม่จบ มันทำให้ผมเสียเวลา ผมต้องรีบไปง้อ รีบไปเคลียร์ หลายๆเรื่องกับม่านหมอกให้รู้เรื่อง ก็แค่นี้ล่ะ ผมพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ แล้วเดินออกมาจากสถานีตำรวจ หลังจากนี้ผมให้ประกันของผมกับประกันของคู่กรณีเขาเคลียร์กันเอาเอง ผมออกมาโบกรถแท็กซี่ จากนั้นก็ขึ้นไปบนรถ สมองของผมครุ่นคิดวุ่นวายไปหมดเลยทีเดียว ผมควรจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปดี ถ้าจะให้ผมอยู่เฉยๆรอ หรือไม่คิดทำอะไร มันคงไม่ทันเสียแล้ว เพราะใจของผมมันร้อน และอยากจะเคลียร์ อยากจะคุย อยากได้เมียของผมคืน ไปสนามบินด่วนที่สุดครับ ผมเอ่ยกับโซเฟอร์แท็กซี่ ได้เลยครับ โซเฟอร์ตอบรับผม ก่อนจะขับรถแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว ผมไปถึงสนามบินในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ผมจัดแจงซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วขึ้นเครื่อง ผ่านไปไม่นานนัก เครื่องบินที่ผมโดยสารก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ม่านหมอก อันนี้คือแกงอะไรจ๊ะ พี่ขนมชั้น เอ่ยถาม ขณะที่ตักใส่ปาก รสชาติมันกรุบกรุบ แต่มันก็อร่อยดี แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงค่ะ แม่ผ่องศรีบอกพี่ขนมชั้น แกงผักหวาน ใส่ไข่มดแดงค่ะ แม่ผ่องศรีบอกพี่ขนมชั้น อร่อยจังเลยค่ะ คุณขนมชั้น ทานอาหารบ้านนอกเป็นด้วยเหรอคะ น้ำค้างเอ่ยถามพี่ขนมชั้น ถึงแม้ว่าขนมชั้นจะไม่เคยทานไข่มดแดงมาก่อน แต่รู้ไหมว่าไข่มดแดงเนี่ยมันแพงมากๆเลยนะ เชฟดังๆ เข้าไปทำอาหารแข่งกันด้วยนะ จะบอกให้ ไม่ใช่ว่าอาหารบ้านๆนะคะ อาหารขึ้นภัตตาคารเลยทีเดียว แล้วโปรตีนหรือสารอาหารในไข่มดแดงเนี่ยก็มีเยอะมากๆด้วย เพราะฉะนั้นขนมชั้นจะไม่พลาดโอกาสที่จะได้กินไข่มดแดงแน่นอนค่ะ คุณขนมชั้นน่ารักจังเลยค่ะ นารีเอ่ยอย่างชื่นชม ครอบครัวนี้น่ารักทุกคนแหละ แต่มีอยู่คนเดียวที่เป็นไผ่รอดกอไม่เหมือนชาวบ้านเขา พ่อของฉันพูดพร้อมกับขบกามแน่น ท่านคงจะแค้นเคือง ท่านคงจะแค้นเคืองเรื่องนั้นไม่หายนั่นล่ะ ก็อย่างว่าหัวอกคนเป็นพ่อ เมื่อเห็นลูกทุกข์ก็ย่อมเจ็บปวดหรือแค้นใจเป็นธรรมดา นี่ตาสุนทรหยุดพูดแม่ของฉันกระตุกผ้าขาวม้าที่พันเอวพ่อของฉันเบาๆเพื่อห้ามปรามในสิ่งที่ท่านกำลังจะพูดอุ๊ยลืมไปพ่อขอโทษพ่อขอโทษนะหมอกไม่เป็นไรค่ะรีบทานข้าวกันดีกว่าค่ะฉันพูดพร้อมกับยิ้มให้กับทุกคนเรื่องแค่นี้เองฉันต้องผ่านมันไปให้ได้ฉันมั่นใจว่าฉันต้องทำได้แน่นอนกินนี่สิคุณพายุตักไก่อบฟางใส่จานให้กับฉันฉันยิ้มให้กับคุณพายุก่อนที่จะกินมันอร่อยจังค่ะอร่อยก็กินเยอะๆนะค่ะฉันพยักหน้าพร้อมกับทานอาหารต่อแม่น้ำชากับพี่ขนมชั้นทานอาหารและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานทั้งสองเข้ากับครอบครัวของฉันได้เป็นอย่างดีหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนฉันมาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ที่พ่อปลูกเอาไว้อยู่ที่ทุ่งนาปลูกแทนกระท่อมอันเดิมที่ฉันกับปั้นจันเคยมาเล่นบทรักบทสวาทอยู่ที่นี่มันเป็นอดีตไปแล้วและฉันจะพยายามลืมมันส่วนแม่น้ำชาก็ไปพักอยู่กับแม่ของฉันพี่ขนมชั้นกับพี่อินทัศน์พักอยู่กระท่อมปลายนาไกลจากฉันมากถึงแม้ว่าพี่อินทัศน์จะไม่อยากไปพักอยู่หลังเดียวกับพี่ขนมชั้นเลยแต่มีเหรอที่จะขาดพี่ขนมชั้นได้โดนลากไปซะงั้นส่วนนารีเจสันก็พากลับไปส่งที่บ้านซึ่งหมู่บ้านของฉันกับหมู่บ้านของนารีก็อยู่ห่างกันไม่ไกลมากนักฉันกลับมาอยู่ที่บ้านฉันจะทำโฮมสเตย์และจะเปิดร้านกาแฟจะให้คนได้มาเที่ยวมาดูทุ่งนาที่นี่ฉันจะทำให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวที่ใหม่ของโคราชผมเอานมมาให้ครับดื่มนมอุ่นๆหน่อยนะจะได้นอนหลับสบายคุณพายุถือแก้วนมมาให้ฉันเขาช่างดีกับฉันเสมอมาไม่ว่าฉันจะอยู่ในสถานะไหนกับเขาก็ตามเขาก็ดีกับฉันอยู่เสมอขอบคุณมากนะคะฉันรับนมมาดื่มพร้อมกับนั่งมองพระจันทร์ซึ่งคืนนี้พระจันทร์สวยมากๆสายลมเอื่อยๆพัดผ่านผิวกายของฉันแสงไฟจากรถเกี่ยวข้าวอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักนักกลิ่นหอมของฟางข้าวอ่อนๆที่ถูกรถเกี่ยวข้าวลอยมาแตะจมูกฉันได้กลิ่นแล้วรู้สึกดีไม่น้อยเลยเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณพายุหย่อนก้นนั่งลงข้างๆฉันตรงที่ฉันอยู่เป็นลานไม้กว้างบนบ้านพ่อของฉันทำเอาไว้สำหรับนั่งเล่นหรือว่ากางเต็นท์นอนก็เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวมันก็ดีเองนะจะให้ทำใจได้วันนี้พรุ่งนี้เลยมันยังทำใจไม่ได้หรอกแต่อีกไม่นานหรอกค่ะหมอกจะเข้มแข็งและจะผ่านมันไปให้ได้สู้ๆนะค่ะฉันพยักหน้ากับคุณพายุต่างฝ่ายต่างเงียบจนกระทั่งคุณพายุเอ่ยขึ้นมาหัวใจของหมอกมอบให้มันไปหมดแล้วหรือยังมันยังพอมีเหลือพื้นที่ว่างๆอยู่บ้างไหมคุณพายุพูดขึ้นพร้อมกับหันมาจ้องหน้าฉันเขายิ้มแล้วเงยหน้ามองพระจันทร์ต่อถ้าเกิดว่ามันยังเหลือที่ว่างสักนิดให้ฉันได้เข้าไปอยู่ข้างในหัวใจของหมอกได้ไหมห หมอก หมอกไม่สามารถรับใครเข้ามาได้แล้วค่ะ หมอกขอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของหมอกดูแลลูกให้ดีที่สุดก็พอค่ะ ส่วนเรื่องชีวิตคู่หรือเรื่องชีวิตครอบครัว หมอกเข็ดขยาด กลัวค่ะ กลัวความเจ็บปวด กลัวว่ามันจะมาซ้ำรอยเดิม ทำให้หัวใจของหมอกเจ็บหนักกว่าเดิมค่ะ หมอกขอโทษนะคะ ขอโทษที่ต้องบอกคุณพายุแบบนี้ ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ และผมก็ขอบคุณที่หมอกพูดความจริง ผมแค่อยากดูแลหมอก ผมอยากเป็นพ่อทูนหัวของลูกหมอก อยากได้มองเขาเติบโต ผมไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้จริงๆ ผมแค่อยากให้หมอกรู้สึกดีกับผม รักผมบ้างก็แค่นั้น คุณพายุอย่ามาจมปลักกับผู้หญิงอย่างหมอกเลยนะคะ หมอกไม่ได้มีค่ามากมาย พอให้คุณพายุต้องมาเสียเวลาหรอกค่ะ คุณพายุเป็นคนดี ดีขนาดนี้ ผู้หญิงดีๆ ผู้หญิงที่เพียบพร้อมให้คุณพายุรัก มีอีกแน่นอนค่ะ คุณพายุอย่ามาเสียเวลากับหมอกเลยนะคะ ฉันพูดเสียงสั่น ฉันไม่ได้มีอะไรดีจริงๆ หมอกไม่ได้รักผม แต่ก็อย่าปฏิเสธ ความรักและความหวังดีที่ผมมีต่อหมอกเลยนะ ผมไม่ได้รังเกียจสิ่งที่หมอกเป็นอยู่เลยแม้แต่น้อย หมอกจะไม่เปิดใจรับผมเข้าไปในหัวใจของหมอกก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ผมได้ดูแลหมอกในฐานะน้องสาวได้ไหม ผมไม่เคยมีน้องสาวเลย หมอกจะยอมเป็นน้องสาวให้ผมได้ไหม ให้พี่ชายอย่างผมได้ดูแลหมอกกับลูกได้หรือเปล่า คุณพายุเอ่ย พร้อมกับหันมาจ้องมองฉัน ฉันมองคุณพายุด้วยแววตาสั่นระริก ผู้ชายคนนี้ช่างแสนดีเหลือเกิน แสนดีจนฉันรู้สึกละอายใจ เมื่อก่อนทำไมฉันถึงไม่รักผู้ชายแสนดีคนนี้นะ ฉันร้องไห้ออกมา แล้วเข้าไปสวมกอดร่างหนาของคุณพายุ ฉันสะอึกสะอื้น พร้อมกับปล่อยน้ำตาให้มันรินไหลออกมา ชุ่มเสื้อของเขา ทำไมเขาช่างแสนดี เขาช่างเป็นคนดีเหลือเกิน ถึงแม้ว่าฉันจะผลักไสไล่ส่งเขาให้พ้นตัว แต่เขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะได้กลับมาดูแลฉัน มันทำให้ฉันซาบซึ้งและตื้นตันใจเป็นอย่างมาก ต่อไปนี้พี่ชายคนนี้จะดูแลและปกป้องหมอกกับลูกเองนะ ต่อให้หมอกจะกลับไปใช้ชีวิตคู่กับไอ้ปั้นจันหรือไม่ หรือหมอกจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว พี่ชายคนนี้ก็จะดูแลหมอกเหมือนเดิม คุณพายุเอ่ย พร้อมกับลูบแผ่นหลังของฉันเบาๆ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ ฉันร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในอกแกร่งของคุณพายุ เขาลูบแผ่นหลังของฉันเบาๆ พร้อมกับปลอบประโลมฉันอยู่นาน จนฉันหยุดร้องไห้ เสียงสุนัขเห่าดังระงมขึ้น เรานอนดูดาวกันดีกว่าเนาะ เสียงสุนัขเห่าดังมาตามทางเรื่อยๆ สงสัยพ่อสุนทรจะมาหาหมอก คุณพายุเอ่ย พร้อมกับเดินไปหยิบเต็นท์ออกมากาง เป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ เปิดข้างบนนอนดูดาวได้อย่างสบาย ฉันปาดน้ำตาตัวเอง ก่อนที่จะช่วยคุณพายุจัดแจงกางเต็นท์ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวผมทำเอง ไม่เป็นไรค่ะ หมอกช่วยดีกว่านะคะ ฉันกับคุณพายุช่วยกันจัดแจงกางเต็นท์เรียบร้อย น้ำค้างกับพ่อก็เดินมาถึงพอดี ว้าว น่านอนจังเลยค่ะ น้ำค้างรีบเข้าไปในเต็นท์ที่ฉันกับคุณพายุช่วยกันกางออก พวกพี่ว่าจะนอนดูดาวกัน น้ำค้างขอนอนดูดาวด้วยคนนะคะ ได้สิครับ แล้ววันนี้พ่อนอนที่นี่ไหมครับ นอนสิ วันนี้พ่อจะมานอนที่นี่ละ แม่ผ่องศรีนอนคุยกับคุณน้ำชาที่บ้านโน่น เสียงดัง เสียงดังมากๆ พ่อนอนไม่หลับเลย เวรกรรมจริงๆ พ่อของฉันบ่นอุบ แต่ก็เดินไปหยิบเต็นท์อีกอัน มากาง แล้วเอาที่นอนปูข้างใน พ่อนอนตรงนี้เหรอคะ วันนี้มีฝนดาวตกด้วย พ่อจะนอนดูดาวสักหน่อย พ่อของฉันเอ่ย พร้อมกับหยิบผ้าห่มผืนเล็กที่พาดอยู่เข้าไปในเต็นท์นั้นด้วย เราไปนอนดูดาวกันดีกว่านะคะ คุณพายุ น้ำค้างกระตุกแขนคุณพายุ ได้สิครับ พี่หมอกมาเร็วๆ มานอนด้วยกันค่ะ จ้าจ้า น้ำค้างจูงมือคุณพายุเข้าไปในเต็นท์ ส่วนฉันยิ้มให้กับท่าทางของคนทั้งสอง ก่อนจะมุดเข้าไปในเต็นท์ไม่ต่างกัน ฉันนอนดูดาวตกไปสักพัก ก็ได้ยินเสียงหมาเห่า ดังลั่นมาตั้งแต่บ้านใหญ่ จนกระทั่งมาถึงบ้านที่ฉันพักอยู่ พ่อว่าไอ้เลวระยำนั่นมันต้องมาแน่เลย พ่อของฉันสบถออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ จบตอนที่สิบหกในนิยายเสียงเรื่องเพื่อนไม่รัก อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ